สวัสดีค่ะ
นี้มาธุระแถวบางบัวทองครับ
รอแป๊บนึง
ก็แวะเติมน้ำมันปั๊มบางจากครับ แต่ปั๊มนี้ มีป้ายอย่างนี้ครับ ปั๊มบริการตัวเองครับ ก็ เริ่มแรกก็จ่าย จ่ายเงิน ที่แคชเชียร์ก่อนครับ แล้วก็น่าจะมา นี่ครับ
ลูกค้าเอาบัตรสมาชิกให้พี่เขาหน่อย
อยู่โอเค ข้างบนข้างบน ก็นานๆ เจอทีครับ ปั๊มบริการตัวเอง
อืม นี่นะคะ อ้าว
อ้าว บีบเลยครับ ดูเลข ดูตัวเลขนู่นด้วยครับ
อ๋อโอเคมันหมุนเองอะค่ะ
ไม่แล้วเขาที่ เคาน์เตอร์เขาตั้งมาให้แล้วแหละ
แล้วก็บีบ
เติมพันหนึ่งครับ หนึ่งพันบาท ตัวเลขก็วิ่งครับ
ว้าว หนูเป็นเด็กปั๊ม
โอ้เด็กปั๊มเด็กปั๊มครับ เด็กปั๊ม <laughs> โอเค
เหม็นน้ำมันมากเลย
อ้าว น้ำมันมันก็ระเหยออก ก็มีกลิ่นน้ำมัน
เราต้องบีบไว้นะคะถ้าไม่บีบมันก็
อ่า เดี๋ยว
หกร้อยแล้วค่ะ
อ่า หกร้อย จะเจ็ดร้อยแล้วครับ
ตอนเด็กใฝ่ฝันอยากจะเป็นกระเป๋ารถเมล์กับเด็กปั๊มมาตั้งนานแล้วค่ะ แล้ววันนี้ก็ได้เป็นสมใจแล้ว
เก้าร้อย จะครบแล้วครับ
เดี๋ยวมันจะหยุดเองดูนะคะ
ใช่ นี่ไง สลอแล้ว ตึ๊ดตึ๊ดหนึ่งพัน
เริ่มชะลอแล้ว
ตึ๊ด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  เป๊ะ โอ้โห สุดยอด
โอ้เนาะ
โอเค
มีทักษะการยกขวดไวน์ด้วย
เรียบร้อย อืม เยี่ยม
ตอนนี้มือหนูเปื้อนหนักมาก
เอาหมดเลย เขามีกระดาษทิชชู่ให้
ล้างเลยแล้ว
เรียบร้อยครับ บ๊ายบาย เด็กปั๊ม